เล่าหุ้น Tencent หนึ่งในบริษัทเทคโนโลยีและอินเทอร์เน็ตที่ใหญ่ที่สุดในโลก สวัสดีครับ พบกับสองหมอขอลงทุนอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเล่าหุ้นนอกที่ชื่อว่า Tencent Holding Limited ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทเทคโนโลยีและอินเทอร์เน็ตที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีสำนักงานใหญ่อยู่ในเซินเจิ้น ประเทศจีน ก่อตั้งในปี 1998 โดยมาฮวงเต็งและจางชิดง บริษัทมีธุรกิจหลากหลายด้าน รวมถึงแพลตฟอร์มสังคมออนไลน์ เกมออนไลน์ บริการทางการเงิน คลาวด์คอมพิวติ้ง และสื่อดิจิทัลครับ นี่ก็จะเป็นอัตราส่วนทางการเงินเบื้องต้นในวันที่ผมทำคลิปขึ้นมานะครับ PE ของเขาจะอยู่ที่ 16.8 Price per book value จะอยู่ที่ 4.3 Price to sale ratio จะอยู่ที่ 7.2 Return on equity หรือว่า ROE จะอยู่ที่ 25.3 Return on assets ROA จะอยู่ที่ 8.7 Dividend yield จะอยู่ที่ 0.3 แล้วก็ DE ratio จะอยู่ที่ 0.5 ครับ ข้างล่างก็จะเป็นภาพแสดงรายได้และก็กำไรสุทธิย้อนหลังไป 5 ปีของ Tencent นะครับ จะเห็นว่ารายได้และกำไรเขาค่อนข้างเติบโตได้ดีนะครับ อาจจะมีลดลงบ้างในบางปีตามวิกฤตเศรษฐกิจ แต่โดยรวมแล้วบริษัทเขาก็ยังคงทำกำไรและรายได้ได้ค่อนข้างดีทีเดียวครับ เอาละครับ เรามาพูดถึงผลิตภัณฑ์และก็บริการหลักของเขากันดีกว่า ผลิตภัณฑ์ตัวแรกของเขาก็คือเกมออนไลน์ โดย Tencent เนี่ยเป็นผู้พัฒนาและผู้จัดจำหน่ายเกมออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีเกมยอดนิยมเช่น League of Legends Honor of Kings หรือว่า ROV ในบ้านเรา แล้วก็ PUBG นะครับที่เพื่อนๆรู้จักกันดี 2 คือโซเชียลมีเดีย WeChat และ QQ เป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่มีผู้ใช้งานจำนวนมาก โดย WeChat เนี่ยมีฟีเจอร์มากมาย เช่น แชท โซเชียลมีเดีย การชำระเงินออนไลน์ และบริการต่างๆที่มีอยู่ในฟีเจอร์อีกมากมายนะครับ 3 คือบริการทางการเงิน Tencent เนี่ยมีบริการทางการเงินผ่าน WeChat Pay และ QQ Wallet ที่ให้บริการชำระเงินออนไลน์และบริการทางการเงินอื่นๆ ธุรกิจที่ 4 ของเขาคือ Cloud และ AI Tencent เนี่ยให้บริการ Cloud และ Solution AI สำหรับธุรกิจต่างๆ ซึ่งมีขนาดใหญ่ค่อนข้างมากเลยนะครับ เป็นอันดับต้นๆของโลก 5 ก็คือสื่อและบันเทิง Tencent Music Entertainment บริการสตรีมมิ่งเพลงและ Tencent Video แพลตฟอร์มวิดีโอสตรีมมิ่งเป็นแพลตฟอร์มสื่อและบันเทิงที่มีผู้ใช้งานจำนวนมากในจีน โดยผลิตภัณฑ์และบริการล่าสุดของเขาเนี่ยก็คือ Tencent เนี่ยเขาก็ทำลักษณะเป็น Metaverse ก็คือ Tencent กำลังลงทุนพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการในด้าน Metaverse AI and Cloud บริการด้านปัญญาประดิษฐ์และ Cloud Computing ที่มีการพัฒนาและการขยายบริการใหม่ๆ โดยมีการลงทุนใน ByteDance Tencent เนี่ยได้ลงทุนในบริษัทเทคโนโลยีและแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของจีนหลายรายการ โดยเฉพาะ ByteDance ที่เป็นบริษัทใหญ่ นอกจากนี้ก็ได้มีการพัฒนาเกมและก็ Metaverse โดยมีการลงทุนในบริษัทเกมและเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับ Metaverse ไม่แน่ว่าในอนาคตเราอาจจะได้เห็นเกมที่เล่นใน Metaverse อย่างแพร่หลายก็เป็นไปได้นะครับ นอกจากนี้นะครับ Tencent ก็ได้ไปลงทุนในธุรกิจเทคโนโลยีและก็เกมทั่วโลก ไม่ว่าจะในเป็น Epic Games Supercell และ Roblox รวมถึงร่วมมือกับบริษัทต่างๆ ในการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ อีกด้วย ในส่วนของแนวโน้มธุรกิจและก็กลยุทธ์ของเขานะครับ Tencent เนี่ยกำลังขยายธุรกิจไปยังต่างประเทศ โดยเฉพาะในตลาดเอเชียและก็ยุโรป มีการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ การลงทุนในเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI Cloud Computing และก็ Metaverse มีการรวมบริการทางการเงิน ขยายบริการทางการเงิน ให้ครอบคลุมและเชื่อมโยงกับผลิตภัณฑ์อื่นๆ ให้มากและหลากหลายขึ้น เอาล่ะครับ ก่อนที่เราจะมาฟังความเสี่ยง ผมต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนว่า คลิปนี้ไม่ได้ชี้นำหรือแนะนำการลงทุนใดๆทั้งสิ้น เป็นการเล่าหุ้นแบบเพื่อนให้เพื่อนฟังเท่านั้นเองครับ เรามาฟังความเสี่ยงของบริษัท Tencent ที่อาจจะเกิดขึ้นได้กันดีกว่าครับ ความเสี่ยงแรกคือความผันผวนทางเศรษฐกิจ การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจทั้งในจีนและทั่วโลกอาจส่งผลกระทบต่อรายได้และกำไรของบริษัท Tencent 2 ก็คือการแข่งขันที่สูงมาก ตลาดเทคโนโลยีและอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีการแข่งขันที่สูงมาก โดยเฉพาะกับบริษัทต่างชาติ เห็นได้ว่าได้มีการจำกัดการนำเข้าของชิปเซ็ตจากต่างประเทศ 3 คือความเสี่ยงทางการเมือง การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและนโยบายของรัฐบาลจีน อาจส่งผลกระทบต่อธุรกิจของบริษัทในประเทศอื่นๆ 4 คือความเสี่ยงทางเทคโนโลยี การพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยอาจเผชิญกับความเสี่ยงในเรื่องของการยอมรับจากตลาดและความปลอดภัย ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจพวกเรา2คนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆมีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆเราได้ในช่องทางต่างๆดังนี้ ขอบคุณครับ